เราแจกให้พี่น้องรุ่นทดลองใส่ครับตัวนี้
นะ
เอาแจกอีกแล้ว
เป็นก้อนเล็ก นะครับ แต่ท่านเบิ่งกินแล้วเออมันคือหอมดีแท้นะครับ
เออ
สามก้อนนี่ใส่ไข่มันย่ายเวอร์ใส่นี่อยู่ประมาณจักสามปีครับ
สามปีสี่ปีครึ่งสามก่อน
เป็นอย่างก็สีโดนแท้
มันก่อนใหญ่เด้
มันบ่อาบน้ำ
อ๋อ
อ่าอ่ะอ่ะแจกแจกเข้ามาที่นี่
อาแจกพี่แจกน้อง
กุระก่อน
จ้า
ไอ้ดีดีนะพี่น้องนะหางเคียงตัวหอยใส่เบิดมง
จ้า
เออ
หอมหอม
หมูเจ้าเอาไปไหนย่อไปใส่
ว่าท่านจะ
ขันนอกจากว่าเอาไปอาบน้ำแล้วฮุกสบู่แล้วแล้วอันนึงไงเฮ็ดดีให้กันนะพี่น้องเอาไปใส่ต้มจืดเด้อนัวนัวเอาพี่น้องญาติกันโอ้ยมาหมักของฟรีแต่บ้านนั่นนี่แม่โอ้ขันแม่เราซ่อนผ้าป่ามาแจกกันจะได้แจกดีอยู่เด้อเนาะเอาเบิดดูเอามาตกมันนั่น
นะครับวันนี้สามสามก้อนใหญ่บวกอีกสามก้อนเล็กเป็นหกก้อนนะครับเซตนี้อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับแต่มาวันนี้ขอเพียงห้าสิบคนห้าสิบท่านเท่านั้นครับหมดแล้วหมดเลยนะครับกับสบู่สมุนไพรอิงอ่อนยายหยุดพี่ดมกับ
โอ้
น้องบ่าวฟังลำค่ะ
พี่มะโม พี่มะโมกับพี่ดมอยู่แถวอ๋ออยู่ตรงนี้เอาขันห้าพี่น้องจะได้ในประเทศโมถือมาน้ำบอลูก
นโม ถือมาไหม
ไม่ได้ลืมหมดแล้ว ให้เดินไปที่บูธงานใช่ไหม
ที่บูธเลย
เออเดี๋ยวจังน้อยจังสียางมาหาพี่หาน้องหรือใครอยากจะได้ย่านบ่ได้ยางไปที่บูธงานของเขาส่วนตอนนี้นะครับได้เวลาแล้วขออนุญาตแจกเลยกันแล้วกัน
เอาแจกอีกแล้ว
นะครับกับเครื่องดื่มชูกำลังสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามิน
บีค่ะ
บี
ผสมสารสกัดจาก
สิงห์กับคาราเต้
ขวดใหญ่ๆแค่
สิบบาท
สิบบาท
สิบบาทนะครับพี่น้องหาซื้อได้ตามท้องตลาดร้านค้าร้านขายทั่วไปที่มีตู้แช่
แม่
นะครับแต่มาวันนี้เราไม่ขายเราแจก
ฟรี
ฟรี
แจกฟรีนะครับเพราะฉะนั้นอายุ
สิบแปดปีขึ้นไป
แปดปี
ต่อแถวไปเลยพี่น้องครับที่เต็นท์ข้างห้านมิกครับพี่น้องครับขอสักสามแถว
ไปเดี๋ยวนี้เลยพี่น้อง
นะ อายุสิบแปดปีขึ้นไปแจกฟรีคนละหนึ่งขวดแช่เย็นให้เรียบร้อยแล้ว
แช่เย็นให้
สิบ
เออ
เรียบร้อย
เจ็ดปีแล้วพ่อ
แช่เย็น
อย่าให้เด็กน้อยไปแล้วแม่พ้นบ่ให้
เออ
เอาต่อแถวไปเลยเฮ้าไป
เอา
คันลาไปล่ะ
โยหันพ้นแจกบ้านขันจะไปลูกเลยลูกเลย
คันลาไปเอาละแม่
ขอ
ลาไปเอาพ่ท่านได้
เวลาอีกเดือนกว่าจะเปล่า
เดี๋ยวกว่าจะไปเอา
บ่ทันได้พ่อสิบแปดไม่ใช่ว่ากินมาได้เด้อเดี๋ยวนี้
ว้าเอ๊ะ
ผู้บ่าวฟังลำขอถามสามคำสิได้บอกกินข้าวกับยังจังรูปล่อหล่อคักหล่อแน่บ่ต่อแล้วผู้อื่นคือมวนข้างเวที ด้วยฤทธิ์น้ำเมา ไอ้นางฟังลำพับเพียบเรียบร้อยต่างกันกับเขาหรือหากแม่นแม่นก็จะเอากระเป๋าฟังลำไปหนึ่งในล้านมีความใช่เลยบ่เคยพอบ่เคยเห็นใจเต้นน่ารักแค่ขาอ่อนตอนอยู่ทางงานบุพเพนำพามาสบสายตาแรงบุญบันดาล มักบ่าวฟังลำอยากเชิญไปนำแผ่รอยยิ้มหวานอายอย่าฝ่าลำคาญพอได้ได้บ่ติดต่อเบอร์ทางนึกว่าผู้ชายไทยเป็นกระเทยไปเบิดแล้วสาวหมอลำอยากได้แนวใจดีรูปหล่อพาก็พาสร้างลำสอดแจงยังขับบ่ต่อพ่อคนแนมทางรำและพบพอจบหรือยังเป็นหยังกะสร้างมีอายอยู่เคียงข้างยามลำเมื่อยสิได้ บ่นอ มักแล้วพออีหล่อเดพี่มักแล้วพี่อีหลีเดพอสิได้บอกขอถามสักคำมักบ่าวฟังลำไปนำได้บอกโทรติดต่อมีบ่มีบ่รอคนจะสี่นาทีแล้วแต่รอพอก็ได้น้องใจแต่คือสิตัดสิตัดมือแต่งใจมาก่อน สะอื่นสะอ้อนหน้ามือตะมัวมักบ่าวฟังลำอยากที่ขอไปนำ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 อยู่บ้านเทคโนโลยีชนีปานจรวดหล่อจอกให้หวานยานแม่นไปเมื่อดึงอายเขามาป่าหิมพานน้องลำอยู่เทิงหานอย่าเสียอายไป หัวใจแลกเจอ เจอคนใจบ่ให้ไปมาแย้มขอร้องจองก่อนเจอคนใจบ่ให้ไปมาแย้มขอร้องจองก่อนบ่าวฟังลำผู้ใดเอาเดือดร้อนเดือดร้อนตายแห่แน่นอนมักแล้วพออีหล่อเดพี่มักแล้วพี่อีหลีเดพอสิได้บอกขอถามสำคำมักบ่าวฟังลำไปนำได้บอกขอโทษติดต่อมีบ่มีบ่รอคนจะสี่นาทีแล้วแต่รอพอก็ได้นอกใจแต่คือสิตัดสิตัดมือแต่งชายมาสอน สะอื่นสะอ้อนหน้ามือตามัวมักเปล่าฟังลำอยากที่ขอไปนำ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 อยู่บ้านเทคโนโลยีชนีปานจรวดหล่อจอกให้หวานอย่าแม้นไปเมื่อดึงอายพอมาผ่าหิมมาผ่านน้องลำอยู่เทิงหานอย่าเสียอายไปหัวใจแลกเจอ เจอคนใจบ่ให้ไผมาแย้มขอร้องจองก่อนเจอคนใจบ่ให้ไผมาแย้มขอร้องจองก่อนบ่าวฟังลำผู้ใดเอาเดือดร้อนเดือดร้อนตายแท้แน่นอนมักแล้วพออีหล่อเดพี่มักแล้วพี่อีหลีเดพอสิได้บอกขอถามสามคำสิได้บอกขอถามสามคำมักบ่าวฟังลำอีหลี เด้อ ขอบคุณค่ะ
โอ้ สุดยอดเลยเพลงนี้ชอบชอบท่อนหนึ่ง
ท่านไหน
ว่างใด
ท่อนไหนก็กุมอน
เอามาให้ฟังเลย
สี่ได้บ่ขอถามจักค
บอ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 
เออ
มันพอได้มันแล้วแล้วมันสิมาท่านได้สีได้จังไหนเป็นเด็กน้อยอยู่
มันบอแมนมันมีอีกท่อนหนึ่ง มันมีอีกท่อนหนึ่ง ผู้ชายยังก่อน
ำหรือว่าผู้ชายกลายเป็นกระเทยไปเบิดแล้ว
เออเออ
เออ มันแม่นอีหลีบอกเออ
ว้าย มันเป็นสิพูดจากน้ำเขาติเราแต่มันจะเป็นว่าเป็นแล้วข่อยแห้งสร้างกันเธอจะมาบอกน้ำข่อยด้วยว่าสร้างสร้างกันเธอ
เอาไปยี่นี่ตัวสร้างกระเทยนี่ล่ะ
เออตะลูกตะหลังข่อยเป็นข่อยบีบดังตายสามคนเลย
<laughs> เป็นอย่างยันมาแข่งอย่างของตี
ข่อยว่ามักที่ตายกันเธอสิเกิดมาเบิดศาสตร์
โอ้ยแม่แม่นบ่
เอ้ยมาเอิญแม่แม่จะไหนเสียใช่ศาสตร์ทหารคักๆเนี่ย
ปาด
เจ้านี่นะ
เออ
ทั้งหมดแทง
ตุ้ง ยึดออก
ปันธยาวุธ
<laughs>
ปันธยาวุธ
อย่ามาโอ้ โห มักมักทอนนี่แม่นั่ง
เอา จ้า
มักแล้วพอละอีหลอเดพีมักแล้วพีละอีหลีเดพอเนี่ย เป็นจังกันมันคือวาดีแต่จะเรียกพูดเปล่าเงินสลับแบบ
อ่ะอีกหนึ่งเพลงนะครับ
ไปเอากำลังใจจากพี่น้อง
โอ้โห
ตอนนี้ใกล้เวลาแล้วนะครับเรียนเชิญท่านนายกพร้อมคณะกรรมการหลังเวทีเลยนะครับพร้อมท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับเตรียมตัว
ค่ะ
เราอย่า
หลังเวทีเลย
เรายันเราลมแล้วใส่หอนหมวกกันลอกไป
เออ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามทางไลฟ์สดครับในขณะนี้ครับวันนี้เขามีศิลปินรับเชิญ
วันนี้แมนมณีวันมาถึงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเข้าที่อยู่ในบ้านเด้อเป็นเซอร์ไพรส์มากๆนะครับบ่มีอยู่ในประกาศบ่มีโฆษณา
ครับผมเออ
เอา
ประชาสัมพันธ์
ไม่มี
ไอแม่นมาดีวันมา
ครับผม เจ้าภาพกับโมหูเลยว่าแม่นสิมา
เออ
โอ้ข่อยมาก
แมน
เออ
มากเพลงเล่าตัว
เพลงไหน
มาเพลงไหน
พี่มันวันเขาเมาเห็นไหม
พี่มาวันเขามั่น
เออ
เสียงห้องโฮเซลจากแถวคุ้มบ้านของเจ้ามาแล้ว
ครับผมมาแล
ฟังเสียงแซ้
นะครับ
ว
วแซวสี่กันแล้วโอ้
โอ้ ยจะแม่นนอกเหรอ
เอาอุ้งยิงอีกหนึ่งเพลงลูกมา เดี๋ยวพ่อทินฮะ
จ้า
เดินได้
โอ้เอา